งานหลายหลาย
วันนี้เราจะมาทำอาหารครับ วันเวลา เวลาว่าง ช่างภูมิจะ
สวัสดีครับ
ทำแล้ว
มาพบมาพอครับเซฟโพมนี่แหละครับผม
<laughs> เซฟภูมิผ้าสวบครับอีพี่นี่ มื้อนี้สิเฮ็ดต้มปลานิล ซื้อปลานิลมาแล้ว
ปลานิ่นแวนปลานิ่นธรรมดาเลยครับ ปลานิ่นน้ำโขงครับ
บรรยากาศ การทำงานทำงานไปด้วยทำอาหารไปด้วยครับวันนี้ เพราะว่างานไม่เยอะครับ
ใส่ใส่คนเบิ่งคน
โอ้
โอ้อัดยูทูบไว้ซื้ออัดวิดีโอไว้ซื้อ ตัว
ขั้นตอนการทำก็ ต้มน้ำใส่สมุนไพรก่อน
ครับผม
ขั้นตอนแรก ใส่เครื่องสมุนไพรมันหอม อืม อ่าใส่ยังครับบัดนี้
กอกหอมครับแล้วก็ใส่เลยครับเพื่อความหวานครับผมหอม เพื่อความกลมกล่อมแซ่บมากเลยครับ
เบอร์เคล็ดลับความอร่อยนะครับ
อันนี้ก็ใส่นะครับ
หยอดจักหน่อย
ครับผม
เคล็ดลับความอร่อย
ต้มปลาสูตรอีสานมันต้องมีครับ ตามด้วย
ต่อไป
ขนอครับผม
อืม
ยึดยี่ห้อไว้เขาว่าไงนี่ครับ
เอาคือว่าข้างนอก
ขนอมีหลายรส
เพื่อความเข้มข้น
ความเข้มข้นครับ
วันหนึ่งก็พอแล้ว
ยังต้องปรุงครับ
เตรียมเล่น โอ้ สมุนไพรทางนั้นเลยตัวนี้
สมุนไพรครับล้วนๆ
เซฟพุ่มผ้ากินผ้าสวบ อืม
อย่าบอกอย่าบอก นี่ก็ปาดหมกเล่นไว้นะครับ
อ่า รอให้น้ำเดือดก่อนจังใส่ปลาเนาะ
รอน้ำเดือดใส่ปลาครับ
ในระหว่างรอเขากับใส่หมักเรียนไว้ก่อน อืมเดี๋ยว
เตรียมเครื่องเคียงไว้ครับ ผมมีอย่างโพดซื้อ
แล้ว
เขาให้รีนแล้ว
ใช่
เหมาะสมเลย
อ่าเตรียมหอมไว้น้ำ
เมียดบ่ต้องซอยนะครับหอมอีสานบ้านๆเฮา
เออ
ขันซอยนี่มันจะบ่มีอรรถรสครับ
น้ำเดือดแล้วบัดนี้
พอน้ำเดือดแล้วนะครับเฮาก็หยอดแซ่บไหม ลงครับ จักทัพพี่หนึ่งครับผม เขย่าก่อนเดิม นะครับสักทีหนึ่ง กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ
น้ำนะครับเข้มข้น สูตรอีสานตอนนี้ ต้มยำ
อีสานครับ
ต้มยำปลานิลปลานิลครับ
ก็จะเกลียดทีม
ล้างไว้แล้วเรียบร้อย
ล่างมาแล้วครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปลาสุดยอดเลยบัดนี้ปลาคุ้มเต็มหม้ออะยะบัดนี้
ครับผม จะทวงกันนะครับปลาหมอนไว้คนล่าง
คิดไปก่อน หมอน้อยโพด
ต่อของจิกกี้ของใส่
อันนี้มันติง ทุกแล้วครับผมบัดนี้
ตายซุปก็เลย
บัดนี้เขาก็มาใส่ หมักเคี้ยเลยครับ
เคี่ย
บ้านผมเอิ้นหมักเคี้ยเด้อไทยน้องค่ายเพิ่นเอิ้นหมักเลน
เสียเรียน
เสียเลน
เสียสุเทพแล้วต้มปลา
ใส่ อะไรๆครับให้มันสม
มันจะสุกบ่ล่ะอันนี้ถึง
ใส่น้ำขาว
รถจะไฟเขาก็กินหรอก
ถือใจผู้บ่มีแขวแล้วครับ
อืม
ชิมมึงดูอร่อยวันนี้
อูมามิเยอะ
อันนี้นี่
ๆขาดไม่ได้
ผงนัวผง แป้งนัวนะครับขาดบ่ได้นะครับ ใส่เลย
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
อะไรแซ่บหลายบ่
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย อูมามิ
บ่ใส่บ่แซ่บเลย
นี่มันเลย
บ่ใส่เด้อของเขา
มากหลายครับ ผงชูรส ตะมาเขาทั้งใส่เนาะ
เอาเขา ตั้งรสดีพ่อมัน
รสดีใส่น้ำครับ ละลายเข้าไปเลย
โอ้เซฟกระทะเล็ก
น้ำมันหน่อยเลย
แต่ปกติบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรสกับรสดีนี่ถ้าแซ่บไหมก็แซ่บแล้วครับ ใส่เข้าไป
ขั้นตอนต่อไปก็หยอดมะขามลงจังหน่อยโอ้ลืมใส่มะขาม
เริ่มใส่มะขามครับ
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ ใส่อีกเนี่ยมะขาม อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ
ครับคนซ่อมก็ซ่อมไปครับคนเฮ็ดก็เฮ็ดไปครับผม
อ่าผู้ซ้อมก็ซ้อมอยู่ เอาชิมเบิ่งดูใส่ผักบ่ ชิมก่อนบ่
ชิมก่อนครับชิมก่อน อย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับล้างมือนะครับ
อยู่แต่แซ่บแต่ว่าสีสัน
หอมดีเลยว่ะ
อืม
กินร้อนซ้อนกลางนะครับเด้ออย่าลืมเด้อปลอดภัยไปก่อนครับผม
ร้อนซ้อนกลาง
โรคภัยแห่งไรครับเสมอนี่
นี่เกียร์วะ ต้มนังนะ พอ
อืมแซ่บครับแซ่บ
ใช้เกียร์นะใช้เกียร์นะ
สุดยอดเลยครับ
เอา
เกียร์วะ
บ่มีบ่มี
เอา เอาสร้างนมกับซิมมานี่
สร้างนมจิ้ม
เอา ซอยกันซิมด้วยขาดยัง เสียบ่
ขาดน้ำปลา คันคันลิ้นสร้างนุ่มได้นี่คือได้เบิดครับ
เออ
เพราะว่ากินเข้ม
ใส่น้ำปลาอีกอีกพอ
คนน่ะ
ใส่น้ำปลา
แถม
อืมแถมจากไหน
แกงใจก็ต้องไปชมมัน ปาดก้นขวด น้ำโค้งใส่เต็มหน้าเต็มตาอยู่
อืม
มันก็คิวเน้นแต่ตัว สองโลก่อน
โอ้แซ่บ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 
ตอนต่อไปใส่ผักครับบัดนี้เป็นอัน
ไม่ขี้หูได้แล้วบ่
เสร็จเรียบร้อย ใส่แล้ว
ใส่ผักกันแล้วครับ
อืมซอยตะกี้ขานหอมก็ได้
อ้าวสุดยอดนะครับเสร็จแล้วครับ กินได้เลยบัดนี้
เสร็จแล้วครับเอาถ้วย